ขวามาแบบนี้ดูซิว่าบ้านตูมจะหนีออกหรือไม่ออก
เอาละเว้ยจะมีออกหรือไม่ออกดูสิว่าเที่ยวนี้คู่นี้จะเป็นคู่ที่35ดูสิว่าโรงเรียนวัดบ้านน้ำคำตอนนี้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างอัดต่างคนต่างคนต่างคนต่างเบิกต่างคนต่างเบียร์ต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีเริ่มจู้จี้สูสีขยี้แสงกันมาดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ปล่อยมาต่อหน้าต่อตามีนำมา2ลำแล้วเว้ยส่วนลำที่3นี่บอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ถอยไม่แพ้พวกเองจะไปก็ไปกันเลย
เอาละเว้ยไปได้เลยตอนนี้จังหวะของวัดบ้านน้ำคำอุทัยชัยงามท่านผู้ในการอุทัยชัยงามว่ายังไงอาชีพแล้วบอกว่าเพราะว่าเหมือนกันรัชนีบอกว่าผ่านไปหนึ่งลำแล้วตอนนี้จังหวะอย่างนี้ว่ายังไงน้ำคำตอนนี้น้ำคำวัดบ้านน้ำคำว่าโรงเรียนวัดบ้านน้ำคำจังหวะเป็นยังไงและแล้วโรงเรียนท่าตูบ้านตูเมบ้านตูเมจังหวะอย่างนี้จะอยู่จะไปส่วนทีมนั้นไม่เอาแล้ว
มองตามสายตาตอนนี้สามารถแก้ตัวได้หรือไม่นายท้ายของวัดตูมบีบ้านตูมบีสับเสียดสับผิดท่าตูมเอท่าตูมเอตอนตาตังเอ้ยให้กำลังใจอยู่แต่ตอนนี้น้ำคำกระโดดใจยังขยันครัวแล้ว
ว่าแล้ว10 เมตรสุดท้ายท่านผู้ราชการรัชนีก็เหลือมือก็ปรบมือให้โรงเรียนบ้านตูมเข้าเส้นชัย
โอ้เหลืออีกลำหนึ่งเอาให้กำลังใจกันคุณครูเกตรับมาไหม
รุ่นนั้นเขาบอกเขาฝึกไว้ปีหน้า
บ้านตูมบีขยับเข้ามาอีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูนายท้ายใช่คนเดิมไหมนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมดูดีๆสิ
เรือที่ได้ลำดับที่1ได้แก่
เรือ
โรงเรียนบ้านตูมเอ ลำดับที่2ได้แก่โรงเรียนวัดบ้านน้ำคำและลำดับที่3ได้แก่โรงเรียนบ้านตูมบีเสียงปรบมือดังๆให้3ลำพี่น้องครับ
ครับแล้วก็แจ้งผู้จัดการทีมเรือนักเรียนหญิง 12 ปีครับที่ผ่านเข้ารอบครับเตรียมพร้อมเลยนะครับ คู่ต่อไปครับโอเคกำลังไป
คู่ต่อไปครับก็จะเป็นนักเรียนชายไม่เกินอายุ 12 ปีครับ ร่องน้ำที่2ครับโรงเรียนวัดบ้านน้ำคำร่องน้ำที่3ครับโรงเรียนบ้านตูมบี ร่องน้ำที่4ครับโรงเรียนบ้านหมาก
ปากนี่พูดดังๆเป็นไร
พูดดังๆแล้วไปมันตัด
ไม่ใช่หรอกเองแกล้งพี่
มาตัด
เอาใหม่ก็ได้ร่องน้ำ4ครับโรงเรียนบ้านหมากนี่
เวลาผ่าน
เห็นมันหน่วยไงในแม่ปากมีไหม
บอกเสียงโลโลมอน
เดี๋ยวผลคู่นี้ผมจะประกาศเองนะนี่ คู่ที่36นะ
โอ้ ให้ครูเอาไฟจี้ลงไปในพื้นดินไหม
ร่องน้ำที่2ตามตารางการแข่งขัน โรงเรียนวัดบ้านน้ำคำ ร่องน้ำที่3โรงเรียนบ้านตูมบี และร่องน้ำที่4โรงเรียนบ้านปากปี้
มี
ขอบคุณแอคโคครับ เรือเข้าเทียบ
ทุ่นแล้ว
คุยไว้เยอะ
คุยไว้เยอะ
คุยไว้เยอะว่ายังไงก็มีเข้ารอบประมาณ2 ถึง 3ลำนี่แหละ
ออกมาแล้วพี่น้องจ๋าดูสิว่า คู่ที่36ตามตารางการแข่งขันโรงเรียนวัดบ้านตั้งคำโรงเรียนที่2โรงเรียนบ้านตูมปีโรงเรียนที่3โรงเรียนบ้านปากปีโรงเรียนที่4ตอนนี้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างอันเสียงแตรดังลั่นบอกว่าให้เธอออกมาเถอะหนาดูสิว่าใครเป็นผู้เป็นจ่าสามลำนี้นักเรียนชาย2ปีไม่ย่อไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้กอดคอวัดกอดคอเวียงห้าก็เสือเองก็สิงดูสิว่าใครจะเป็นหนึ่งเดียวใครจะเป็นหนึ่งเดียวใครจะเดี่ยวเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำที่จะคว้าแชมป์มาได้
ว่าแล้วดูสิว่าเที่ยวนี้ท่านผอ.กิติศักดิ์จะกู้ศรัทธาให้กับพี่น้องชาวบ้านหมากมีได้ไม่ได้เพราะว่ารอบแก้ตัวรอบสุดท้ายแบบนี้ถ้าพ่ายแพ้ก็ตกรอบแต่ถ้าเข้าที่หนึ่งหรือที่สองก็จะเข้ารอบต่อไปแต่จะทำได้ไม่ได้ดูสิว่าท่านผอ.รัชนีบอกว่าไม่ยอมแล้วเว้ยไม่ยอมแล้วเว้ยสั่งลูกศิษย์สู้ตายสั่งลูกศิษย์สู้ตายหมวกหัวทีน้องสุดพี่น้องจากบ้านบัวตูมละหอนว่าแล้วเที่ยวนี้เริ่มจะหนีขึ้นมาเริ่มจะหนีขึ้นมาดูสิว่าบ้านน้ำคำไล่ขยับแล้ว
เอาละเว้ยในเที่ยวนี้มันบอกว่ากู้ศักดิ์ศรีจังหวะอย่างนี้จะเป็นยังไงวะแล้วน้ำคำบ้านตูมแล้วก็โรงเรียนหมากมี่ว่ายังไงกันจังหวะอย่างนี้จะสู้หรือจะถอยหรือจะสู้โดยเฉพาะพูดไม่เช็คแล้ว
พูดไม่ทันแต่ว่าทางฝั่งน้ำคำในหัวมีเคาะโชว์ให้เห็นแต่ว่าบ้านตูมบีนี่แบบลอยหน้าลอยตากดไอ้ลายกดอย่าให้เขาว่าได้แต่ว่าหมากมี่จะสมคำน้ำลือที่ว่าจะได้หลุดรอดปลอดภัยเข้าไปรอบลึกๆไหมพี่มิน
ว่าแล้วดูสิว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับบ้านหมากมี่หรือไม่เพราะว่าระยะทางตอนนี้เหลือประมาณ10 เมตรในขณะที่โรงเรียนบ้านตูมได้ท้าได้ทีจะแสงผลไปผลสุดท้ายโรงเรียนบ้านหมากมี่ก็บอกว่าเที่ยวนี้เข้ารอบเว้ย
ใช่
โอ้
โอ้
โเออ
เอ้ยโค้ชใจเย็นโค้ชใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้โห
เขาให้ประคองมา
ประกองพูดมา
อย่าเชียร์ออกหน้าออกตา
เออ
เขาให้เป็นแค่ผู้ฝึกสอน
ดังนั้นคู่นี้เจประกาศ
ไม่ใช่มิ้นใช่ไหม
ไม่ใช่
มันรอคู่ถัดไป
แหมทีละคู่ถัดไปเอาเร็วจริงนะครับ ดูสิว่าคู่ที่36เรือที่ชนะได้แก่เรือ โรงเรียนบ้านตูบีที่2โรงเรียนบ้านปากมี่และที่3โรงเรียนวัดบ้าน
น้ำคำ
ขอบคุณครับ
มาซ้อมเป็นหลายเดือนน่ะ
พี่มิตร
โอ้ เดือดร้อนกระทั่งเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล ใช่ไหม นานแล้วนะไม่ได้เจอจังหวัดนานแล้วนะเนี่ย ไอคนเดินมาถามก็มาถามเอาไหมเอาไหมถามทำไม ไปเพราะอะไรเสียน้อย
ว่า
มีน้องมิ้นน้องเจอยู่
โอ้รอด
มันหลับหูหลับตาตั้งใจจะนอนพอมันว่าเรือออกมาแล้วมันทะลุขึ้นมา อ้าวดูคุณบอสครับเรือเที่ยวต่อไป
ก็แจ้งไปยังพี่น้องทุกท่านด้วยครับให้ท่านได้รักษาความสะอาดนะครับนะในการเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ขอกำชับนะครับลูกๆหลานๆนะครับ ว่า ให้ท่านระมัดระวังนะครับที่อยู่ใกล้กับริมตลิ่งนะครับริมของ สวนสาธารณะหนองสิมนะครับถ้า มันอันตรายนะครับโดยเฉพาะเป็นห่วงโดยเฉพาะสองคนนะครับเสื้อแดงนะครับ
นั่น
เสื้อแดงกับเสื้อขาวนะครับ
กับเสื้อขาว
เสื้อขาว
ใส่
กูว่า
ด้วย
นะครับเอาลุกไปไหนนะ
แล้ว ต้องเล็ง
โอ้โห
นั่น
กูว่าแล้วมันต้อง
อย่างปลอดภัยอยู่แล้ว
ตอนแรกเขาก็ไม่ตื่นหรอก
เออ
พอมันหันไปแล้วมันไปบอกมันแทนที่มันจะเสื้อเหลืองอยู่ฝั่งที่ตะวันออกนู้น
เออ
มันจะพุ่งไปหาต้นยูคา
นั่น
เขาเลยรู้ตัวเขาเลยลุกไป
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย
จริงๆไม่เจฟังก่อนจริงๆพ่อใหญ่ก็มองอยู่
ครับ
พ่อใหญ่ไม่มองสังฆะแปลว่าหมู่
นี่ อ่ะเดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บ
มา
สังฆะแปลว่าหมู่
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ creator เขาเราไม่รู้
ไม่ เชน้อย
ครับ
พี่เห็นพี่ยงท่านผู้กองนั่งอยู่ตรงนี้
พี่ยงกินนะ
นี่ข้างหลังนี่
อ่ะ
ไม่
37เยาวชนหญิง18 ปีเข้าเฮียคุณแล้ว
เอาสายตาจับจ้องครับ
เอาละ
มองไปที่ต้นทุน การแข่งขันเรือประเพณีหาปลา5ใบพาย
ดูสิว่า
ในเที่ยวที่37พี่น้องงวดเข้ามาทุกขณะ
ตลอดระยะเวลา5 ปีที่เราจัดการแข่งขันมา
เป็นไงเจ
ไม่เคยมีครั้งไหนที่เป็นโลกประวัติศาสตร์
ใช่
เขาจัดมาถึง19 ครั้งแล้วไป5 ครั้งตรงไหน
19 ครั้ง
หมากมีเข้ารอบใช่ไหมประวัติศาสตร์
เออ
19 ปี
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับพี่น้องครับมาดูสิว่าเที่ยวนี้สาวๆสวยๆอายุ18 ปีในรอบแก้ตัวในรอบแก้ตัวดูสิว่าจะถามได้ไม่ได้ในเมื่อสาวสวยน้ำขาวปูสเปนอยู่ล่องน้ำที่หนึ่งอยู่ล่องน้ำที่หนึ่งดูสิว่าเจอพี่น้องจากบ้านหนองปล้องพี่น้องจากบ้านหนองปล้องในนามของเทพธิดาผายดีเริ่มไล่บทไล่ไปไล่ขายไล่ขายเยดูสิว่าจะหนีได้จะหนีได้เลยว่าในเมื่อสาวสวยก็จะผอจากบ้านตุ่มบ้านตุ่มเจอบ้านหมากไปไล่บทไล่ไปไล่ขายเยไล่ขายเยดูสิว่าจะตีตื่นจะตีตื่นได้ไม่ได้ในเมื่อบ้านหมากไม่ได้ขาได้ถีจะตีแล้วจะตีแล้วจะตีรอดหรือไม่รอด
เอาละว่าจะหนีรอดหรือไม่รอดเยาวชนหญิง18 ปีคู่ที่สามสาวสวยน้ำคำธิดาเทพพลายดีสาวสวยกัญญพรที่หมู่สามหมู่สามตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอาต่างคนต่างฟันเอาไว้ดูสิว่าที่บอกว่าตลอดระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมานี่คือการที่นำผู้บรรยายสองหนุ่มหล่อคนนี้สองหนุ่มหล่อคนนี้ยังโสดยังโสดยังเจ๋าที่ยังหาแฟนยังไม่มีใครมาครองใจตอนนี้เริ่มบรรยายมาไล่ตุ่มๆตอนนี้ต่างคนต่างขยี้ที่หนีมาแล้วเว้ย
จะไม่มีคนพลาดต่อจากมันเพราะให้ตายเถอะจังหวะอย่างนี้ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับว่าแล้ว1 ใน 2 1 ใน 2ส่วนที่1ไม่แน่ไม่นอนแล้วไม่แน่ไม่นอนลงน้ำที่2ลงน้ำที่2ไม่แน่ไม่นอนจังหวะอย่างนี้ว่าแล้วใครจะอยู่ใครจะไปเสียไหมรับเนินตามต่อเลย
มองตามสายตาแล้วธิดา เทพพลายดีกับสาวสวยกัญญาพรไล่กดไล่เบียดไล่เสียดไล่สีกันขึ้นมาแต่ถามว่าทางฝั่งที่หมู่สามแล้วก็สาวสวยน้ำคำพี่มิ้นใครจะไป
ว่าแล้วสุดท้ายสาวสวยกัญญาพรก็หิ้วเทพพายดีพวดเข้าเส้นชัย
โอ้ ไอ้เจมันเอาอีกแล้วมันโปรโมทตัวเองอีกแล้ว
ไอ้คันเราจะประกาศเรือให้กำลังใจฝีพาย พอมันถึงไม้ไอ้เจเท่านั้นแหละ
ครับ
คะแนนเสียงตกวูบหายไปเลย
หายเลย
อาจารย์
เชียร์น้อยไอเราตอนแรกเรารับไม้ต่อ
เออ
เหมือนผัด4 คูณ 100ไง
เนี่ย
พอมันทิ้งไม้มาเราแทบจะไม่อยากรับไม้จากมัน
ไม้ร่วง
ไม้ร่วง
อาจารย์ครับเปลี่ยนไปคู่ที่31ครับ
ครับมา
คู่ที่31กำลังขึ้นจุดต้นทุนแต่ขออนุญาตขั้นเวลาประกาศผลคู่ที่ 37เรือที่ได้ลำดับที่1ได้แก่เรือ
โอเค
เรือ
สาวสวยกัญญาพร3หมู่1ลำดับที่2ได้แก่ธิดาเทพพลายเดหมู่18ลำดับที่3ได้แก่ทีมหมู่3หมู่
โอ้โห
3และลำดับที่4สาวสวยน้ำคำหมู่11คู่ที่31เพื่อนจุดไปเรียบร้อยครับไป
ครับก็
แสดงว่า
คู่ที่31ครับรอบตกค้าง
มา
นะครับร่องน้ำที่2ครับหนุ่มสามตูมหมู่1ครับร่องน้ำที่3ครับ บัวตูม1หมู่22ครับร่องน้ำที่4ครับกระสัง4หมู่4
ใช่ แจ้งไปยังครับเทพสายฟ้า PEA
ว่า
เอาทีมเรือท่านไปเก็บด้วย
เอาสมาชิกของท่านไปเก็บด้วย
เขาให้มาพายเรือ มันมายืนเชียร์อะไรตรงนี้
บ้านไหนอะ
สุริยาฉิมงาม
ไปเชียร์ที่นู้น
ท่านบอกเดินมากระซิบว่าพี่ช่วยบอก
สนใจเชียร์หน่อย
ช่วยสนใจกองเชียร์หน่อย
ดูกองเชียร์หน่อยดูกองเชียร์หน่อย
มองไม่เห็นนะสิอันดับแรก
แล้วมันมองเห็น
ออกมาแล้วครับมาดูซิว่าคู่ตกค้างในรอบแรกหลังจากไปตกหล่นกันเรียบร้อยวันนี้ฟัดกันด้วยศักดิ์ศรีพี่น้องชาวบ้านตูมเอาละไว้ดูซิว่าหนุ่มสามตูมหนุ่มสามตูมบัวที่หนึ่งดูซิว่าอยู่ล่องน้ำสองอยู่ล่องน้ำสองดูซิว่าใส่เต็มเทใส่เต็มเทดูซิว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือไม่ว่าบัวตูมหนึ่งบัวตูมหนึ่งฟัดกับกระสังฟัดกับกระสังดูซิว่าคู่ปรับตลอดกาลคู่ปรับตลอดกาลดูซิว่าสู้กันมาสู้กันมาแบบนี้บอกกระเทไปออกบอกกระเทไปออกแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไปแล้ว
เอาละครับใครจะอยู่ใครจะไปมาดูที่ว่าสามตูมเจอกับบัวตูมและกระสังตอนนี้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างดูที่ว่าเป็นเที่ยวของไอคนที่31เที่ยวของ31ตอนนี้หลังจากที่มีปัญหาแก้ไขปัญหา JMOA MOU TOA หรือกาวาเทคเข้ามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ต่างคนต่างใส่มาจะขึ้นก้นสนามแล้วเว้ยมาจะขึ้นก้นสนามแล้วเว้ยดูสิว่าตอนนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะอยู่ใครจะไปครับตกลงกันนานเหลือเกินจะไม่รู้ว่าเป็นอะไรใครจะเป็นหนึ่งเต็งสองเต็งสามหรือยังไงมันยังไม่ผ่านรอบแรกด้วยซ้ำแต่ก็ยังกดดูกันว่านี่หนุ่มสามตูมขวัญใจไม่ห่างสตรีมีครรภ์โปรดพิจารณาตามหลังมาไอ้บัวตูมบัวตูมนี่ร่องตรงกลางร่องตรงกลางตัวกระสังสีกระสังสีลอยไม่สนใจใครแล้วกดเอากดเอาเสื้อสีส้มลอยออกมาแล้วพี่มิเลย
เอาละเว้ยทนสุดท้ายหนุ่มสามตูมได้ท้าได้ทีจะแสงแล้วเว้ยสามตูมจะแสง สาตุ้ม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  แข่งได้
ใช่
หรือไม่ได้
สมคำร่ำลือ ขวัญใจแม่ห้าง เด็กและสตรีมีครรภ์โปรดพิจารณาเออเกทายเจ้า
มันยาสตรีถึงภาค
ไม่รู้อะไรเลยของเขา
ภาคไปภาคมาเหมือนโฆษณายาสตรีเลย
ครับ ขออนุญาตครับคู่ที่31ผลการแข่งขันออกมาแล้ว
ว่า
ลำดับที่หนึ่งได้แก่
แก
ตุ้มสามตุ้ม
ฮะ
ลำดับที่สองได้แก่กระสังและลำดับที่สามได้แก่บัวตูมหนึ่งปูยี่12ครับพี่น้องครับเสียงปรบมือดังๆให้สามลำนี้ด้วยครับพี่น้องครับ
ไปจับตามองที่ต้นทุนเสียน้อย
มากันแล้วยัง
มาปีนี้บอกท้าทายเลยผู้บรรยาย
ที่ผ่านหน้าเราไปลำ15ที่ได้เมื่อกี้เข้าที่หนึ่งเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าชุดลูกเพาะเทพประทุมเงินเทพประทุมทอง
ของแท้
คู่ที่
กำลังเพาะอยู่
น่าจะเป็นคู่ที่38ครับเยาวชนชายครับ18 ปีครับ
ฮะ
รองน้ำที่2ครับลูกพ่อปู่พันคำครับปู่น้ำที่3ครับ กันละ
สัทลา
สัทราครับรองน้ำที่4ครับทีมหมู่3หมู่3
ทีมใหม่ไหม ทีมหมู่สามวารีเทพ
หมู่สามวารีเทพ
มีเทพด้วย
นี้จะพยายามแพ้ ทำไมพยายามแพ้
โอ้ส้มตำมาแล้ว
ชื่อมันฮะ
โอ้
อย่าเขาให้กินแต่ส้มตำไม่ให้พิจารณาปู เป็นพวกนี้กินส้มตำแล้วพิจารณาปูตัวเมียตัวผู้
เป็นผู้เพศเมียใช่ไหมครับ
นั่นไงว่าแล้วไม่น่าส่งเลย ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับเป็นประหลัดที่ดูแลอย่างทั่วถึง